ในนามของผู้บริหารคณะมนุษยศาสตร์ ขอขอบคุณบุคลากรทุกท่านที่ร่วมแรงร่วมใจกันปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ตลอดปีที่ผ่านมา ทำให้คณะมนุษยศาสตร์มีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด ในโอกาสเทศกาลปีใหม่นี้ ดิฉันขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดอวยพรและดลบันดาลให้ครอบครัวชาวมนุษยศาสตร์ทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ และสมความปรารถนาดังที่คิดหวังตั้งใจไว้ทุกประการ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ใช้เวลากับครอบครัวในช่วงวันหยุดนี้อย่างเต็มที่ และเตรียมพร้อมกลับมาเฉลิมฉลอง โอกาสที่คณะมนุษยศาสตร์จะครบรอบ สามสิบห้า ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ Hi everyone. Thank you for your dedication and hard working throughout the year. I'm very grateful for that. Wishing you all a joyful holiday season. And we will come back here again in two thousand twenty-five in order to celebrate the thirty-fifth anniversary of the Faculty of Humanities together. Happy New Year!